มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดโครงการ TU Big Cleaning Day ธรรมศาสตร์ร่วมใจฟื้นฟูศูนย์รังสิตหลังภัยพิบัติ 2554 งานนี้มีทั้งผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดในครั้งนี้ นับว่าเป็นการฟื้นฟูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตให้กลับมาน่าอยู่เหมือนเดิม หลังจากที่ประสบภัยน้ำท่วม เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการฟื้นฟูศูนย์รังสิตในครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ชาวธรรมศาสตร์เท่านั้น ยังมีเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ร่วมทำความสะอาดในครั้งนี้อีกด้วย เราไปถามความรู้สึกของพวกเขากันนิดนึงค่ะ
ก็มาจากมหาลัยขอนแก่นนะคะ ในโครงการทำความดีเพื่อมขอพานักศึกษามาประมาณ 23 คน แล้วก็บุคลากรอีกประมาณ 4 คนค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมของที่มหาลัยขอนแก่น แล้วเราก็อยากให้นักศึกษามีจิตอาสามาช่วยน้ำท่วมนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่ทางมหาลัยธรรมศาสตร์ประกาศว่าวันนี้มี Big Cleaning Day นะคะ เราก็เลยมา
รู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะว่าต้นไม้ตายหมดเลย แล้วก็เหมือนกับ ไอ้ที่มันเคยเห็นอะที่แบบเป็นที่มันก็เต็มไปด้วยคราบของน้ำท่วมอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกใจหาย
ก็ตกใจเหมือนกันที่ น้ำท่วมทำอะไรทำให้มหาลัยสกปรกได้ขนาดนี้อะ
แรกๆเข้ามาตอนแรกๆก็ใจหายนะฮะที่เห็นมหาวิทยาลัยแบบ ท่วมน้ำท่วมมากขนาดนี้นะฮะแต่ก็รู้สึกดีครับที่เห็นเพื่อนๆแล้วก็ทุกภาคส่วนมาร่วมมือช่วยเหลือกันในวันนี้ฮะ ก็รู้สึกดีใจ
ตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะไม่แบบไม่เดือดร้อนมากแต่พอเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นอ่ะก็เริ่มรู้สึกว่าแบบคนได้รับผลกระทบเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ช่วยๆกัน
วันนี้ก็คือเป็นงาน Big Cleaning Day มหาลัยวันแรกนะครับ วันที่ 2 ธันวาคมก็คือเป็นตัวแทนมาดูแลฝ่ายพยาบาล แล้วก็มาช่วยขายเสื้ออาจารย์ปริญญาเป็นคนออกแบบก็คือรายได้ทั้งหมดจะเอาไป ช่วยในการฟื้นฟูมหาลัยครับผมคือผมอยู่ตั้งแต่ตอนธรรมศาสตร์ยังไม่มีน้ำท่วมมาเป็นอาสาสมัครดูแลคลังยาครับ จนวันที่น้ำเข้ามาก็ยังไปช่วยอุดกระสอบทรายอยู่เลย จนแบบน้ำท่วมสูงประมาณเนี้ยครับ ตามขอบก็จะเห็นอยู่ว่าสูงประมาณ ระดับหน้าอก จนกลับมาถึงดูอีกทีก็คือสภาพก็ค่อนข้างแย่พอสมควรครับ ต้องการความร่วมมือทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็ บุคลากรหรือบุคคลภายนอกมาช่วยกันฟื้นฟูอย่างมากเลยครับ ซึ่งอาจจะ2วันที่มีงาน Big Cleaning Day จะไม่พอจะต้องแบบ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็ต้องมาฟื้นฟูเป็นลำดับขึ้นไปครับ
นอกจากนี้ยังมีอาสาสมัครที่เป็นจิตอาสาก็เข้าร่วมที่จะฟื้นฟูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกครั้ง ไปดูกันต่อค่ะ
มาจากองค์กรคนรุ่นใหม่เพื่อสันติภาพนะคะ Peace Generation นะคะ องค์กรนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวกันนะคะของน้องๆเยาวชน 35 สถาบันนะคะ 61 กลุ่มชมรมนะคะ มาร่วมกันสร้างสันติภาพนะคะ ด้วยพลังของเยาวชนนะคะ เริ่มจากที่ตัวเองนะคะ สันติภาพเริ่มจากที่ตัวเอง สำหรับน้องๆเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มคนในวัยที่มีศักยภาพในการทำอะไรได้เยอะนะคะ มีทั้งเรี่ยวแรงสติปัญญานะคะ จะเห็นว่าหลายๆกลุ่มเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่ใช้แค่แรงงานเท่านั้นในการทำเขาสามารถมีแนวคิดในการไปช่วยเหลือพัฒนาใช้ศักยภาพตัวเองเนี่ยที่แบบที่ตัวเองมีที่มันซ่อนอยู่เนี่ยสามารถรีดเร้นออกมาได้ในการฟื้นฟูอุทกภัยครั้งนี้ค่ะ
นับว่าเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพในครั้งนี้ทำให้ทุกๆคนออกมาช่วยกันและสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ งานนี้ต้องขอปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ออกมาช่วยกันทำความสะอาดถนนในครั้งนี้ เพื่อให้กรุงเทพและมหาวิทยาลัยของเรากลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมค่ะ